ดูซีรีส์กันปะ
ดูบอลอยู่
ตอนใหม่มาแล้วนะ
แป๊บหนึ่งนะจะจบแล้ว อุ้ย
ดูคนเดียวก็ได้
아주 필수입니다.
나중에 얘기해. 네가
ดูด้วยดิ
나한테 줄 수 있어요?
สวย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  สวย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  My Office Today
ต่อกันเลยดีกว่ามา
ขี้อวดว่ะ
Layout กับฟังก์ชัน
ได้
แก้ปุ๊บ perfect เลยโอเคครับเฟิร์นประสานงานให้ลูกค้าพี่หน่อย โอเคครับทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วซ้อมไว้ก่อนครับปีนี้มีแน่ First Marathon เฮ้ย รอด้วยดิ
และนี่ก็คือเหตุผลที่เราสองคน เลือกที่นี่
เลือกที่นี่
กายดอนเมืองสงประภา
Sky ดอนเมืองสงประภา